เป็นเด็กน้อย เรียนโรงเรียนวัดปหนึ่งถึงปสี่
บวชนะครับหรือว่า
ไม่ได้บวชหรอกแต่ว่า
ไปนั่งเรียน
โรงเรียนบ้านนอกอะเรียนในวัด
อ๋อ
เรียนที่ศาลา เรียนก็นั่งกับพื้นแล้วก็มี มานั่ง เรานั่งกับพื้นนะนั่งกับพื้นนะไม่ได้นั่งเก้าอี้นะ
อ๋อแล้วเอาเอาสมุดวางมานั่ง
เออสมุดวางข้างล่าง สมัยกระดานชนวนน่ะมันไม่มีไม่มีกระดาษนะ
อ๋อ
ไม่มีกระดาษไม่มีดินสอนะ
เขียนแล้วก็มือปัดลบผ้าเช็ดลบ
เออก็ใช้กระดานชนวนสมัยก่อน
ครับ
แล้วก็มีดินสอเขียนเขียนเสร็จบางทีก็เอาน้ำลายลบมั่ง
ครับ
บางทีก็เอาบางทีก็เอาต้นอะไรที่มีน้ำมาลบมั่ง
ไม่ใช่ผ้า
โรงเรียนอยู่ในวัดก็ ดังนั้นเนี่ยมีครูแค่สวัสดีครับมีแค่คนสองคนครูประจำชั้นครูประจำชั้นไม่มีหรอกมีครูใหญ่ ครูใหญ่ก็เป็นคนในหมู่บ้าน
อ๋อผู้ใหญ่ที่มีความรู้เลย
อ่าเป็นคนในหมู่บ้านนั่นแหละแล้วก็มีครูมาจากอำเภอก็ มีมาคนเดียว หมุนเวียนกันนักเรียนก็ ไม่ถึงสี่สิบคนหรอกมั้งปหนึ่งถึงปสี่
เด็ก แล้วจะแบ่งแบ่งเรียนยังไงครับ
ก็เขาก็มีเป็นห้องเขาก็แบ่งเป็นห้องปหนึ่งปสองปสามแต่มันไม่มีอะไรกั้นหรอกก็เป็นโล่งกันนี่แหละเป็นศาลาเนี่ย
อ๋อ
เวลาวันพระชาวบ้านก็ไปทำบุญตักบาตร อย่างเงี้ย พอจบปสี่มาก็ จะไปเรียนที่ตำบลตำบลผักแพรว
ตอนนั้นมีปหกหรือยัง
ไม่มีตำบลผักแพรวก็มีถึงปหก ก็ไปซื้อหนังสือ พอไปถึงร้านแล้วเขาคิดราคา
สามบาท
โอ้จำไม่ได้แล้วว่ะแต่ว่าพอคิดราคาแล้วพ่อบอกว่าไม่ต้องเรียนหรอกอ้าว มาถึงจะสั่งซื้อหนังสือเขาแล้วแล้วบอกว่าไม่เรียนโอ้โห เสียใจมากเลยตอนนั้นน่ะพ่อบอกจะไม่ให้เรียนอ่ะ คือคนบ้านนอกเขาไม่นิยมส่งเสริมให้ลูกเรียนเขากลัว ไม่มีคนช่วยทำงานทำนาทำไร่อย่างเงี้ยเขาไม่อยากให้เรียนไง
อ๋อ
แล้วก็จ่ายตังค์เขาแล้วก็กลับไปแล้วก็ซื้อชุดนักเรียนซื้อรองเท้านะ เข้าปหปห้าใหม่ๆก็ มันก็มีเสื้อผ้ามันก็ดีอยู่รองเท้าดีเพราะเปลี่ยน
ครับ
เพราะว่าเปลี่ยนใหม่ไงพอปหกปเจ็ดเนี่ยเริ่มขาดแล้ว
อ๋อสมัยนั้นมียังมีปเจ็ดอยู่
นี่ก็
ตอนนั้น
ก็ใส่รองเท้าชุดนักเรียนชุดนั้นแหละตั้งแต่ที่ซื้อปห้านั่นแหละ
อ๋อรองเท้าน้ำตาลกางเกงน้ำตาลเสื้อขาว
นั่นแหละนั่นแหละ ใส่ชุดนั้นยันจบเลยสามปีห้าหกเจ็ดใส่ตลอดถ้าวันไหนฝนตกก็ไม่ใส่ไป ก็เดินถอดเสื้อไปใส่ถุงพลาสติกเอา
เขาก็ไม่ว่าใช่ไหม
ไม่ว่าเดินไปประมาณ สี่ห้ากิโลนี่แหละเดินไปจนจบเลยนะสามปีไปกลับอ่ะ แล้วก็ เอารองเท้าใส่ถุงพลาสติกเอาเสื้อใส่ถุงพลาสติก
เดินเท้าเปล่า
เดินเท้าเปล่า
ก็ไม่
เดินลัดทุ่งลัดท่าไปตรงไหนที่มันลัดได้ก็ลัด ตรงไหนที่มันลัดทุ่งไปได้ก็ลัดไป เอาถุงเท้าใส่ถุงเอารองเท้าเอาถุงเท้าใส่ถุงแต่ พอพอหกพอเจ็ดไม่มีแล้วถุงเท้า
แล้วกินข้าวทานข้าวยังไง
ก็ห่อไปไง
ทำจากที่บ้านใช่ไหม
ก็ห่อห่อการห่อข้าวนี่ ไม่ได้ว่าห่อใส่ใบตองใส่ถุงพลาสติกนะ หัวหน้าปั้นปั้นใส่กระเป๋ากางเกงไปเลย
อ๋อ
กับข้าวไปหาข้างหน้าบางทีเพื่อนก็เรียกกินมั่ง
อ๋อ
สวัสดีครับ
ข้าวเหนียวเหรอครับ
ข้าวเหนียวบางทีเพื่อนเขา ห่อแจวมา เราก็ไปอาศัยจ้ำแจวกับเขาจ้ำแจวจ้ำปลาแดกบางไหนมันรีบไหม ปั้นข้าวเหนียวใส่กระเป๋ากางเกงใส่ไปเลยไม่มีการห่อใส่ถุงใส่ใบตองอะไรใส่กระเป๋ากางเกงไปเลย
ก็คิดอยู่ว่าเป็นปั้น
ไปถึงเห็นเขากินก็ขอเขากินด้วยก็นั่งจ้ำกับเขาจ้ำกินกับเขา
ครับ
ไม่มีตังไปหรอกตังก็ยังมากก็ได้แค่สองบาท แล้วก็ใส่เสื้อเสื้อที่ถอดออกก็ใส่ เดี๋ยวเขาเดินมาฝนมันตกใช่ไหม
ครับ
เดินไปเปียกๆงั้นแหละก็ กางเกงก็เปียกมั่งนิดๆหน่อยๆนั่งไปเดี๋ยวมันอุ่นมันก็แห้ง แล้วก็ใส่เสื้อใส่รองเท้า ถ้ารองเท้าไม่มีหรือว่ามันขาดก็ไม่ต้องเอาไปเดินเท้าเปล่าไปเลย
แล้วอาหารกลางวันอะไรเงี้ย
ไม่มี
ไม่มีเลี้ยงเลยครับ
โรงเรียนบ้านนอกไม่มีเลี้ยงหากินเองแล้วก็ พอช่วง ช่วงหน้าเกี่ยวข้าวก็เดินตัดทุ่งเหมือนเดิม มีแต่เดินกับเดินอ่ะ
หุ่นกายอะไรก็ปล่อยไป
ไปเรียนกันแค่ห้าหกคนเองแต่แล้วพอ พอจบปเจ็ดก็ ไปเรียนในเมืองอำเภอไปเรียนที่อำเภอก็ ไปขออาศัยวัด
อ๋อใครส่งครับตอน
ก็พ่อกับแม่นี่แหละ ก็ก็ไปอยู่วัด ตอนแรกก็ไปอยู่บ้านคนในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยเขามีบ้านอยู่ในใกล้ๆโรงเรียนเขาสร้างไว้ให้ลูกให้เต้าเขาไปเรียนไปพัก มีที่พักเขาซื้อที่ซื้อสร้างบ้านไว้ ตอนหลังมามันอยู่หลายคนอยู่ไม่ได้ก็เลยไปอยู่วัดไปอยู่วัดนี่ก็ ลำบากเหมือนกันสามสี่คนอยู่ด้วยกันอ่ะ อยู่ยันจบมศสามอ่ะ เรียนมศหนึ่งถึงมศสาม
มสนี่คือ
มัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
อ๋อ
แล้ว พวกที่ไปอยู่ด้วยกันก็อยู่ไม่ได้ก็หนี หนีไปอยู่ที่อื่น บางคนก็เรียนไม่จบคือมันขี้เกียจหลวงพ่อด่าหลวงพ่อดุแล้วก็ เวลาวันพระเราก็ต้องช่วยทางวัดเขาก่อนก่อนจะก่อนจะไปโรงเรียนเนี่ย พวกมันไม่ช่วยมันก็ไปเลย หัวหน้าโดนครูตีทุกวันพระแหละเพราะไปสาย
อ๋ออธิบายไม่ได้เหรอ
ก็ตอนหลังมาเขาเข้าใจว่าอยู่วัดนี้ผมมาสายเพราะผมติดวันพระ ต้องล้างถ้วยล้างจานทำความสะอาดเช็ดถูให้สะอาดเรียบร้อยก่อนถึงจะไปโรงเรียนได้ เป็นเด็กวัดก็สะพายย่ามย่ามผ้าแหละไม่มีไม่มีกระเป๋าใส่หนังสือไงก็เอา
ตาวัดนะ
เออก็เอาหนังสือใส่ย่ามพระย่ามมันมีเยอะที่เขาสึกแล้วเขาไม่เอาไปอ่ะ
เดี๋ยว
ก็เลย
ผมก็ไปเต็ม
อยู่วัดไหนอ่ะไม่มาสายอยู่วัดนี้วัดนั้นเล่าให้ฟังอาจารย์นั้นนี่เออเขาก็อนุโลมให้เขาไม่ว่าแต่ไปทันช่วงที่เขา กำลังเข้าแถวพอดี
อ๋อ
ตอนหลังมาพระก็ทยอยสึกมั่งก็เหลือองค์เดียว อยู่ไปอยู่มาไม่เหลือสักองค์
อ๋อ
วัดเป็นวัดนั่นก็มีแต่หัวหน้าอยู่คนเดียวทั้งวัดเลย ข้าวไม่มีกิน โยมอุปถากอาจารย์เก่าๆเขาก็บอกว่าถ้าไม่มีกินก็เอาปิ่นโตมาแกก็ให้แกก็ใส่ให้
ครับ
ใส่ปิ่นโตมาให้หัวหน้ากิน
ไม่ได้ใส่ให้พระ
ไม่ได้ใส่พระก็อยู่กับแมวเจ็ดตัวเวลาจะไปโรงเรียนมันก็วิ่งตามไปไปส่งพอพ้นประตูไปมันก็วิ่งกลับพอกลับมาใกล้เวลาจะกลับนะมันก็ไปรอละแมวเจ็ดตัวนะ
ครับ
บางคืนบางคืนที่อาจารย์ยังอยู่ก็ เฮ้ยมึงไป ไปเอาไฟตรงนั้นมาต้มน้ำ ให้ หลวงพ่อหน่อยไฟที่เขาเผาผีอ่ะมันก็อยู่ใกล้ๆตรงที่เขาเผาผีก็อยู่ใกล้ๆกุฏิ
เมรุนั่นนะ
ไม่มีก็เผากับดินนี่แหละ
อ๋อ
เผาผู้หญิง ผู้หญิงตกรถไฟตายเขามาเผาที่นั่นไง
ครับ
หัวหน้าก็ เอากาน้ำร้อนอ่ะเอากาน้ำร้อน
ไปตั้งไว้บนเตา
เอา เอากาน้ำร้อนไปตั้งบนกองไฟเลย
เออ
กองไฟที่เขาเผานั่นแหละ
เออผมก็คิดอยู่ <laughs> เขาทำอย่างนั้นกัน
ตั้งให้พอมันเดือดก็อาไม้ดึงกาออกมา พอไปชงกาแฟหรือน้ำชาให้ หลวงพ่อเสร็จก็ก็ไปนอน กุฏิกับที่เขาเผากับไฟมันก็แดงไฟมันก็ส่องเข้ามาตามรู
ก็ไม่เห็นเป็นอะไร
ก็ไม่เห็นเป็นไรก็ตามรูตามช่องที่มันเข้ามาได้ ตื่นเช้ามาก็
ก็ไม่ต้องเปิดไฟก็ดีแล้วประหยัดไฟ
ก็ไม่ต้องเปิดไม่มีปกติไม่มีไฟฟ้า
อ๋อไม่มีเหรอครับ
ไม่มีตอนนั้นยังไม่มี
แล้วแล้ววัดล่ะ
มีไฟฟ้ามี
อ๋อแต่
เวลาจะอ่านหนังสือก็จุดเทียนเอาไง ทำการบ้านอ่านหนังสือจุดเทียนหรือไม่ก็ทำกลางวัน
ไฟฉายก็โยกตาม
พอเช้ามาก็ ไปบิณฑบาตพระไปบิณฑบาตแล้วก็หิ้วปิ่นโตตาม ตอนหลังมาพระไม่มีอยู่คนเดียวก็ กลางคืนมันก็เหงามั่งกลัวมั่งเนาะ
หัวหน้าจำชื่อวัดได้มั้ง
อยู่คนเดียว จำได้วัด วัดคำบอน วัดคำบอนหรือวัดหนองบอนน่ะหน้าสถานีรถไฟอำเภอกันทรมนี่แหละเป็นเด็กวัดอยู่นั่นน่ะสามปีจังหวัดศรีสะเกษนี่แหละ
อ๋อ
วัดคำบอนหรือวัดหนองบอนก็จำไม่ได้แล้ว
ครับนานแล้วนะ
ใกล้ๆค่ำๆก็ออกมาเดินเล่นหน้าสถานีรถไฟมั่งเดินไปตลาดมั่ง อยู่ในวัดคนเดียวมันก็เหงามันก็กลัวเนาะ
มันก็ต้องกลัวนะเรา
ศาลาอีกวังเวงอีกกว่าจะได้นอนก็ดึกนอนก็นอนกับแมวเจ็ดตัวแหละนอนในห้องนั่นแหละ
แล้วหลังๆมา
ตอนตอนหลังมาก็ พ่อเขาไปหามั้ง หัวหน้านี่จะได้กลับบ้านประมาณ เดือนหนึ่งถึงได้กลับบ้านทีนึงอ่ะเพราะมันไม่มีตังค่ารถ อยู่คนเดียวก็ สมัยมีผ้าอยู่ก็เอาข้าวข้าวไปตากตากเป็นข้าวแห้งเอาไปขาย แล้วก็มะพร้าวแห้งที่มันร่วงลงมาก็ไปขาย แล้วก็ทำหวานเย็นไปขายขายที่หน้าสถานีรถไฟน่ะ นานๆจะได้เงินจากพ่อจากแม่เพราะพ่อแม่ก็ไม่มีก็เดือนหนึ่งแกก็มาหาทีหนึ่ง เวลาเปิดเทอมถึงมาซื้อหนังสือเสื้อผ้าให้เงี้ย
ครั้งสุดท้ายก่อนกลับบ้านวัดมีพระมาจำ
ไม่มีตอนหัวหน้าจบมาไม่มีพระเลยนี่แม่แม่ชีคนเดียวอยู่นั่นน่ะ
แม่ชี
แม่ชีอยู่คนเดียว พอตอนหลังมาสงสัยตอนนี้เจริญแล้วล่ะไม่ได้กลับบ้านนานแล้วสามสิบปีแล้ว หน้าสถานีรถไฟกันทลมอ่ะน่าจะเจริญแล้วล่ะ น่าจะมีพระมีอะไร
โอ้มีแล้วครับตอนนี้เพราะว่าเขามาขึ้นทะเบียนกัน
อยากจะกลับไปดูอยู่ว่ามันเป็นสภาพยังไง ก็เลยมาเล่าให้ฟัง
ครับ
ว่าชีวิต
ตอนเด็ก
ตอนเป็นเด็กเนี่ยสมัยเรียนปหนึ่งถึงปเจ็ดเนี่ยมันลำบากขนาดไหน
สมัยเรียน
กว่าจะได้มาถึงขนาดเนี้ยกว่าจะได้ดาวเนี่ยเนี่ย มันลำบากขนาดไหนหลายเรื่อง
อยากฝากอะไรถึงคนรุ่นใหม่บ้างครับเกี่ยวกับการเรียน
โอ้ยฝากมันก็คงไม่เอาตามเราฝากหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันดื้อขี้ยาเยอะ มันมีแต่เป็นเด็กโอกันพ่อแม่ประทานให้ทุกอย่างขนาดรถมารับหน้าบ้านเนี่ยไปโรงเรียนมันยังยังไม่อยากจะไปเลยไม่ออกโมไซค์ให้มันมันก็ไม่ไปอ่ะ
อ๋อ
ไม่มันมันอยู่ในจิตสำนึกว่า แต่ละคนเอาว่าเราคิดว่าถ้าพ่อแม่ตายไป ใครเขาจะมาเลี้ยงเราจนจนตายใช่ไหม
ต้องคิดว่าเรียนทำไม
อืมเราก็ต้องไปเรียนหนังสือเพื่อยืนด้วยลำแข้งตัวเอง
ครับ
พ่อแม่ตายไปสมบัติมรดกอะไรก็ไม่มีมากมาย เราก็ต้องอาศัยกินแบบเนี้ยต้องมา รับราชการเพราะราชการเขาเลี้ยงจนตาย ก็ต้องดิ้นรน สู้ด้วยลำแข้งตัวเองมาตลอด จนถึงทุกวันนี้เดี๋ยวรอบหน้าจะมาเล่าให้ฟังว่าพอ พอเรียนจบแล้วไปไหน จากไปไหนแล้วทำไมถึงไม่เป็นพลทหารทำไมถึงได้มาถึงขั้นนี้ มาถึงขั้นนี้ก็ถือว่าได้กำไรแล้ว สุดยอดแล้ว
สำหรับหัวหน้า
โอเคนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ